สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุเป็นพัสดุมาริโมะเลยค่ะนี่ก็สั่งมาริโมะมาจากร้านมาริโมะคลับนะคะก็สามารถเข้าไปซื้อได้ค่ะก็อยู่ใน IG นะคะชื่อว่ามาริโมะคลับค่ะนี่ตามนี้เลยมาริโมะคลับนะคะ นี่ก็คือของที่เราสั่งมานะคะอันนี้นะคะก็จะมีเป็นตัวมาริโมะนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นของแถมนะคะนี่ที่เป็นตัวสีชมพูสีม่วงเนี่ยเป็นของแถมนะคะก็จะมี เกลือทะเลค่ะแล้วก็จะมีพวกยาบำรุงปุ๋ยรักษาและพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีมาริโมะ2ตัวค่ะนี่นะคะแล้วก็จะซื้อตัวเล็กกับตัวใหญ่มานะคะก็จะมีใบวิธีทำให้มานะคะปึ๊บ นี่นะคะเป็นใบวิธีทำเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเนาะ ตามนี้นะคะ จุ๊บ นี่ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องล้างทำความสะอาดหินสีแล้วก็ของตกแต่งให้สะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปล้างกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่ว่าเราจะไปล้างนะคะเราก็จะมาแกะกันเลย นี่นะคะแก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 ะ ชึบชึบ แกะแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นมาริโมะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะนี้จะเป็นตัวจิ๋วค่ะ ใหญ่กับจิ๋วนะคะต่างไซส์กันมากต่างมาก ก็จะมีตัว หินคริสตัลนะคะก็จะเป็นหินคริสตัลค่ะนี่สีม่วงสีชมพูนะคะสีงดงามมาก อันนี้นะคะก็จะมียาบำรุงรักษาแล้วก็ปุ๋ยมาริโมนะคะแล้วก็ เกลือนะคะเกลือทะเลนะคะไม่ใช่เกลือธรรมดาที่กินได้นะคะเกลือทะเลแต่ไม่รู้ว่าเกลือทะเลกินได้หรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวไปล้างกันเลยและนี่ก็คือที่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ยังมีน้ำเลยก็ทีนี้ก็ค่อยๆจัดหินสีหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะลงในภาชนะค่ะนี่นะคะขวดแก้วของเราเปิดฝาเลย เปิดฝานะคะก็จะมา ใส่ลงไปค่ะก็จะเรียงไปเลยนะคะ มือเข้าไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาใส่น้ำค่ะใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะจนกว่าพอใจค่ะ มันลอยอะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ หมดแล้วอะเรียกได้ว่าหมดแล้ว หลังจากนั้นนะคะพอเราใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่เกลือไป 1-2 หยิบมือนะคะนี่ค่ะเกลือ มาแกะเกลือกันเลยใส่ไป 1-2 หยิบมือนะคะ เราขอใส่สัก1หยิบมือไม่2หยิบมือแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเกลือเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เกลือมันจะทำให้น้ำใสยิ่งขึ้นนะคะนี่ค่ะ2หยิบมือ เกลือทะเลเค็มแน่นอนค่ะถ้ากินนะคะ หลังจากนั้นใส่มาริโมะลงไปค่ะมาริโมะพันมันแน่นหนามากแกะยังไงดีแกะอย่างนี้แล้วกันเราจะมาแกะกันนะคะ แกะกันค่ะ แกะยากมากพันมาหนาแน่นมาก สุดแล้วก็แกะได้นะคะจากความพยายามอุ้ยน่ารักค่ะกลมๆนะคะทีนี้เราก็จะจับมันใส่เข้าไปในนี้ ทิชชู่นี่แบบเปียกมาเลยนะคะคือมันต้องการความชื้นอุ้ยนิ่มๆนะคะ นิ่มๆอ่ะ จึ้มลงไปแล้วนะคะ จัดนิดนึงนะคะ มันลอยอ่ะ เอาไว้ตรงนั้นแล้วกันนะคะต่อไปเป็นอันเล็กอ่ะลอย ต่อไปเป็นอันเล็กนะคะ แกะออกมาได้แล้วค่ะเอ้ย หายมาริโมหาย โอ้ยก้อนจิ๋วมากจิ๋วจริงๆนี่นะคะแตกต่างจากเมื่อกี้ลิบลับเลย แล้วก็จะเอามันลงไป ซะอ้าวทำไมทีอย่างนี้อันเล็กจมนะคะอันใหญ่แทนที่มันจะหนักกว่ามันไม่จมมหัศจรรย์จริงๆโอ้ยลงไปเซ โอเคช่างมันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยบำรุงไปนะคะ 2-3 หยดทุกๆ3วันค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยไปนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าตาปุ๋ยของเราเอาออกมาก่อนเอาออกมาเอ้ยนี่นะคะอันนี้เป็นโฉมหน้าตาของเราคือน้ำยานะคะ ไม่มีรูปมาริโมะด้วย โฉมหน้าของเรานะคะที่เป็นปุ๋ยค่ะ เขาบอกให้ใส่กี่หยดนะจำไม่ได้เขาบอกให้ใส่ 2-3 หยดทุกๆ3วันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยไปนะคะ 2-3 หยดใช่ไหม 2-3 หยด 2-3 หยดนะคะก็จะใส่ไป 2-3 หยดเอากี่หยดดี เอาขยับกันนะคะเอาสัก2หยดละกัน1 2เอา3หยดดีกว่าเพราะกระปุกเราใหญ่นะคะ3ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องใส่น้ำยาไม่ใช่น้ำยาทำสลาน้ำยาโอ๊ยยาค่ะก็ยาบำรุงก็ใส่เหมือนกันนะคะ 2-3 หยดทุกๆ 5-7 วันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นนานระยะเวลานานหน่อยค่ะ นี่นะคะเป็นโฉมหน้าตายาของเราค่ะก็ใส่ไป3หยดนะคะ 1 2 3 คงไม่ต้องคนให้เข้ากันนะคะ เขาบอกว่านะคะว่าใส่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เลี้ยงแบบปิดฝาหรือเปิดฝาก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถทิ้งไว้ในห้องแอร์หรือสถานที่อุณหภูมิเย็นๆนะคะ แล้วก็อุณหภูมิตามปกติได้ค่ะ แล้วก็สามารถ หมั่นให้มาริโมะนะคะ แบบตากแสงอ่อนๆค่ะ 15-20 นาที แต่ตอนนี้เราถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ไม่มีแสงแดดใดๆทั้งสิ้น แต่เขาบอกว่าจะตากเป็นแบบไฟโคมไฟหรือ ไฟ LED ก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกๆ 5-7 วันค่ะ พร้อมกับใส่เกลือนะจ๊ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้ามาริโมะของเรานะคะ เราว่าเราควรที่จะปิดฝานะคะ โอเค ปิดฝาค่ะ เอ้ยยานี่ค่ะ นี่เอียงนิดนึง ไม่เอา ไม่กล้าเอียง งั้นเปิดฝานะคะ ให้ดูชัดๆเอ้ย ฝาก็เปิดยากเย็นนะคะ ไม่เย็น ไม่ยากเย็นขนาดนั้น นี่มาริโมะ หินอาจจะดูน้อยมากเลยนะคะ แต่คือสงสัยมากมาริโมะตัวจิ๋วมันแทนที่มันจะลอยนะคะ กลับจม ไออันที่มันใหญ่ๆมันก็ไม่ยอมจมนะ มันน่าน้ำหนักน่ามันน่าจะน้อยกว่า <laughs> มันก็ลอยขึ้นมาอยู่ดีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย คอมเมนต์ใต้ล่างกันเยอะๆด้วยนะคะ บาย ฝึกหัดเลี้ยงมาริโมะครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย บาย